ร่นออกจังหน่อยครับ มันขนหน่อยมันไหล เดี๋ยวว่าจะร่นให้มันใหม่นะครับเด้อ โอ้ยหอมแล้วบัดนี้ หิวข้าวเด้พี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ เรียบร้อยครับ ลาบเป็ด ต้มเป็ด หมากลิ้นฟ้า หมากหอย สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับหนุ่มอีสานมักเลาะอีกครับมื้อนี้ มื้อนี้จะลาบเป็ด กับ หมากลิ้นฟ้าครับ พีกา ลกคนเรียบร้อยเป็ด นี่ครับ เผาลิ้นฟ้าครับ กินกับลาบเป็ด มีหาหน่วยเผาไว้เลยมื้อนี้ ร่นออกจังหน่อยครับ มันขนหน่อยมันไหล เดี๋ยวว่าจะร่นให้มันใหม่นะครับเด้อ <laughs> เอาพ่อ หนังมันหด เล่มคนหน่อยมันกัน ลาบเป็ดแซ่บๆกินแล้วก็นอนเว้นเนาะ นะครับเด้อกินลาบเป็ดต้มเป็ดนำกันนะครับเด้อ เชฟสระแก้วเชฟขอนแก่น ปะทะกันแล้ว เพื่อเห็นหยังแยกไอ้อันนั้นกันเอาเด้อ แบ่งกันเอาเด้อ นี่หม้อต้มนะครับเด้อ ตะไคร้ข่า ใบม่อน ได้ที่แล้ว หอมหินหินครับ ต้มเป็ดเรียบร้อยแซ่บแล้วมั้งคนน่ะ อ่ะแซ่บแล้วกระโปง
เหลือแต่ใส่ปาก
แซ่บแล้วกระโปง อันนี้ก็ ซอยหนัง อู้ มันดีนะ
มันครับ
นี่เนื้อไปทะลาบครับ หนึ่งข้าวเหนียว โอ้เต็มหวด กัวเป็ดครับ ใส่น้ำหน่อยๆจังซี่แม่นบ่ เอาแข็งๆแห้งๆเลยมื้อนี้ หนึ่งข้าวเต็มหวดครับ ไม่จอบกินผู้เดียวก็เบิด
นอกบ่เนี่ยยังไม่ตื่นเด็กยังไม่งาน
ไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
ไปไปหาเงินมาซื้อเบียร์มื้อแลง
อันนั้นคิว ซี เด้อครับน่ะ
คิวซีไว้แต่ตรวจงาน
ปูนคิว ซี คิวซี่ เฉย
เออ
ต้องมีข้อด้วยมันจะเป็นสูตรเด้สูตรเรียกลูกค้า
เห็นบ่
พี่อย่าบ่นมิ
เนี่ยเห็นป่ะ สูตรเรียกลูกค้าบักนาว
<laughs> ใส่ไปเลยใส่ให้หมดมีหยังใส่หมด
หอมแขก
มีตำบักหุ่งโห
ย่างหัวบ่
ย่างหัวครับ
กินบ่ย่างเร็วแล้ว
กิน
โอเค
แถวหน้าน้อยกิน
<laughs> ต่อครับเป็ดครับ พริกป่น ขัวมาจากบ้านมันเนี่ยนี่ปูนไปลงไปรวด
หมูดับ
ขัว โอ้ยบ่ต้องสั่งบ่ต้องตวงกาเล่นบ่ โอ้ยหอมแล้วบัดนี้ หิวข้าวเด้พี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ นี่ต้องมีสูตรมีสูตรมีสูตร
โอ้ยหอม
ข้อหมอจักหน่อย
อืม
ยังแซ่บนะพี่น้องเด้อ เต็ม
คอหมอจังหน่อย
มาได้
เกลือสักหน่อย
เดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยว
อืม โอ้ย เผ็ดอยู่เลยเนาะ
ผมอยากกินฮะ
หิวข้าวแล้วป่ะ
บีบมะนาวอีกหน่อย
ใจเย็นๆเพื่อนเปรี้ยวแล้ว
<laughs>
ใจเย็นๆเพื่อน
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง เดี๋ยวไว้บัด ชิมอีกก่อนเด้อครับเด้อ อืม เฮ้ยดีนะอืม
โอ้ขนาดหัวยังมัน
ใช่ปิด
ปิดงาน
งาน
ส่งงาน
หัวมัน
ส่งงาน
มันหลายไฟลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
เป็ดมันมัน
สูตรนี้ครับบ่
อีกคำ
แห้งแล้วแซ่บ
อืมชิม
ซิม
แบบเรียกเป็นอ้ำสิ
อืม ยอดเลือดนำ
ซิม อันไหน จับแล้วมันบ่
สุดยอด
ฮือเอาอีกแล้ว <laughs> ว่า มันปากมันผิดปกติแล้วมันคือมันหนักปวดบ่นี่
นี่แหละสุดยอด
มาครับมากินน้ำกันเด้อครับเด้อ
จักหน่อย
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อย่าฟังกิน
เรียบร้อยครับ ลาบเป็ด ต้มเป็ด
ต้มเป็ด
หมากลิ้นฟ้า หมากหอย ผักกระเดาครับ มาครับมากินกันนะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม
หมด
เรียบเรียบร้อยครับ เบิ่งโหลดจักเสียบบ่เสียบ
เดี๋ยวจะดู
เบิร์ด
เบิดเยี่ยม
เบิร์ด เสียบบ่
กินข้าวลูก
โอ้แก้วเลย